ลูกแม่ยังพูดไม่ได้ แต่วันนั้นเขาร้องไห้จนแม่รู้สึกว่าเราไปทำร้ายเขาหรือเปล่า วันที่สองนะคะ หลังจากเลิกจอให้กับลูกนะคะ เขาก็ไปเดินหาทีวีหารีโมทหามือถือเป็นปกตินะคะ หาไม่เจอก็ไปชักดิ้นชักงออยู่ตรงพื้นนั่นแหละนะ ร้องไห้เสียงดังอยู่ตรงพื้นนั่นแหละนะ น้ำตาของลูกก็ไหลพรากเลย แล้วก็ถึงเขาจะพูดไม่ได้นะ แต่ว่าแม่ก็รู้ว่าเขาโกรธนะ เขาโมโห แล้วก็เขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้แม่ทำไมถึงไม่ให้เขาดูหน้าจอทีวี ไม่ให้ดูมือถือนะ เหมือนเดิมนะ มันไม่ง่ายเลยค่ะ แต่แม่ แต่แม่ออยเนี่ย อยากบอกแม่แม่ว่า ลูกเนี่ยเขาไม่ได้เกลียดเราหรอก เขาไม่ได้โกรธเรา แค่เขากำลังถอน ถอนหน้าจอทีวีมือถือ เหมือนเขากำลังถอนของที่เขากำลังรักนั่นแหละ ถ้าคุณแม่คนไหนนะคะกำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ มาคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปกันนะคะ มาเม้าท์มอยกันนะคะ ก็ออยอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ยินดีรับฟังทุกเรื่องเลยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ